สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่อง Aeva Technologies นะครับ ชื่อย่อในตลาดหุ้นคือ AEVA เป็นบริษัทเทคโนโลยี LiDAR ที่ต้องบอกว่าน่าจับตามาก ๆ ครับ โดยเฉพาะนักลงทุนมือใหม่ที่สนใจเทคโนโลยีแห่งอนาคต วันนี้เรามีข้อมูลวิเคราะห์ผลประกอบการล่าสุด แล้วก็ข่าวเรื่องความร่วมมือต่างๆ ของเขาด้วย เป้าหมายก็คืออยากจะทำความเข้าใจเทคโนโลยีหลักๆ ของ Aeva ว่าคืออะไร อยู่ตรงไหนในตลาด แล้วก็เรื่องการเงินศักยภาพการลงทุนเป็นยังไงบ้างครับ เอาละครับ มาเริ่มแกะเรื่องนี้กัน แต่ว่าก่อนอื่นเลย ผมว่าอาจจะมีหลายท่านที่ยังไม่ค่อยคุ้นกับคำว่า LiDAR เท่าไหร่ รบกวนช่วยอธิบายสั้นๆ ให้พอเห็นภาพก่อนได้ไหมครับ ว่ามันคืออะไรสำคัญยังไงครับ
ได้เลยค่ะ คือ LiDAR เนี่ยย่อมาจาก Light Detection and Ranging นะคะ หลักการง่ายๆก็คือใช้แสงเลเซอร์ยิงออกไป แล้วก็วัดระยะทางจากเวลาที่แสงมันสะท้อนกลับมา คล้ายๆเรดาร์ค่ะ แต่ว่าอันนี้ใช้แสงแทน ก็เลยทำให้สร้างแผนที่สามมิติรอบๆตัวได้ค่อนข้างแม่นยำ มีประโยชน์มากเลยค่ะ อย่างในพวกรถยนต์ไร้คนขับ โดรน หุ่นยนต์ หรือว่าเอาไปใช้ทำแผนที่ก็ได้ค่ะ ซึ่ง LiDAR ส่วนใหญ่ที่เราเห็นเห็นกัน มักจะใช้หลักการที่เรียกว่า time of flight หรือ TOF ค่ะ คือจับเวลาเดินทางของแสงเป็นหลัก
อ๋อ ครับครับ พอเห็นภาพแล้วครับ ขอบคุณครับ แล้วทีนี้ความพิเศษของ Aeva อยู่ตรงไหนครับ เทคโนโลยี 4D LiDAR ที่ใช้หลักการ Frequency Modulated Continuous Wave หรือ FMCW เนี่ย อันนี้คือจุดเด่นของเขาเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ สิ่งที่ทำให้ FMCW ของ Aeva แตกต่างมาก ๆ เลยนะ คือมันไม่ใช่แค่เห็นว่ามีอะไรอยู่ตรงไหนแบบสามมิติปกติ แต่มันเข้าใจการเคลื่อนไหวได้ทันทีเลยค่ะ เพราะว่ามันเพิ่มมิติที่ 4 เข้ามาก็คือ มันวัดความเร็วของวัตถุทุก ๆ จุดได้โดยตรงเลย ไม่ต้องไปคำนวณย้อนหลังเหมือนแบบ 2F อะค่ะ อันนี้เป็นข้อได้เปรียบที่สำคัญมากนะคะทำให้ระบบอัตโนมัติเนี่ยมันตัดสินใจได้เร็วขึ้น แม่นยำขึ้นเยอะเลย เหมือนมีสัมผัสที่ 6 ให้ระบบกลางๆเลยค่ะ
โห การวัดความเร็วได้โดยตรงนี่ฟังดูเป็น game changer เลยนะครับ แต่ว่าในทางปฏิบัติจริง ๆ เนี่ย มันเหนือกว่า 2F มากพอที่จะสร้างความแตกต่างได้จริง ๆ หรือเปล่าครับ โดยเฉพาะถ้าเทียบกับเรื่องต้นทุน หรือความซับซ้อนที่อาจจะเพิ่มขึ้นมา
ค่ะ เป็นคำถามที่ดีเลยค่ะ คือความแตกต่างตรงนี้สำคัญมาก โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่มันซับซ้อนซ้อนนะคะ เช่น ต้องแยกว่าอันไหนคนเดินถนน อันไหนวัตถุหยุดนิ่ง หรือว่าต้องคาดการณ์เส้นทางของรถคันอื่น ๆ อะไรแบบนี้ FMCW เนี่ยยังทนต่อสัญญาณรบกวนได้ดีกว่าด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแสงแดดจ้าๆ หรือว่ามี LiDAR ตัวอื่นอยู่ใกล้ ๆ ก็ไม่ค่อยมีปัญหา แล้วก็มีระยะตรวจจับที่ไกลกว่าด้วยค่ะ ได้ถึง 500 เมตรเลย แล้วความละเอียดก็สูงด้วย อีกอย่างคือแนวคิด LiDAR-on-Chip ของเขาค่ะ ที่รวมส่วนประกอบสำคัญลงในชิปซิลิคอนตัวเดียวเลย
อ๋อ ครับครับ ที่เรียกว่า LiDAR-on-Chips
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นกุญแจสำคัญเลยในการลดขนาดทำให้มันเล็กกระทัดรัด แล้วก็อาจจะช่วยลดต้นทุนได้ในระยะยาว แล้วก็ให้ทำให้ผลิตในปริมาณมาก ๆ ได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ ซึ่งจำเป็นมากถ้าจะเอาไปใช้ในวงกว้างจริง ๆ
อืม เข้าใจครับ เทคโนโลยีดูมีอนาคตมากครับ แล้วในแง่ของตลาดล่ะครับ การตอบรับเป็นยังไงบ้าง การที่บริษัทใหญ่ ๆ เลือกเข้ามาเป็นพันธมิตรกับ Aeva นี่ น่าจะเป็นสัญญาณที่ดีมากๆเลยใช่ไหมครับ เห็นมีรายชื่ออย่าง Daimler Truck ที่ทำรถบรรทุกอัตโนมัติ และก็มีผู้ผลิตรถยนต์นั่งส่วนบุคคลระดับท็อป 10 ของโลกด้วย แถมยังมีบริษัทเทคโนโลยีระดับ Global Fortune 500 ที่เข้ามาลงทุนตั้ง 50 ล้านดอลลาร์ แล้วก็เป็นพันธมิตรผลิตให้ด้วย ไม่ใช่แค่นั้น ยังมี Airbus Up Next ที่ทำระบบนำทางในสนามบิน และก็พวกอุตสาหกรรมอัตโนมัติอย่าง SICK AG
ถูกต้องเลยค่ะ ความร่วมมือพวกนี้นะคะ มันบอกอะไรเราได้หลายอย่างเลย อย่างแรกเลยคือการยอมรับในศักยภาพของเทคโนโลยี FMCW ค่ะ ถึงแม้ว่าบริษัทเองจะยังขาดทุนอยู่ก็ตาม 2 คือ มันไม่ใช่แค่การซื้อของธรรมดา แต่มันเป็นความร่วมมือที่ลึกซึ้ง อย่างการร่วมพัฒนากับ Daimler หรือการเป็นพันธมิตรผลิตกับบริษัทใหญ่ 3 คือ การกระจายความเสี่ยงค่ะ Aeva ไม่ได้พึ่งแค่ตลาดรถยนต์อย่างเดียว แต่ยังรุกไปที่ตลาดอุตสาหกรรมด้วยเซ็นเซอร์ EVE 1D ซึ่งอาจจะช่วยสร้างรายได้ในระยะสั้นได้เร็วกว่า แล้วก็ 4 คือตลาด LiDAR โดยรวม โดยเฉพาะกลุ่ม FMCW เนี่ย คาดการณ์กันว่าจะเติบโตสูงมาก การมีพันธมิตรที่แข็งแกร่งมากๆ แบบนี้ก็ถือเป็นข้อได้เปรียบสำคัญเลยค่ะ
ครับ ชัดเจนเลยครับ พอพูดถึงเรื่องพันธมิตรแล้ว มาดูเรื่องเงินเงินทองทองกันบ้าง สถานการณ์การเงินล่าสุดของ Aeva เป็นยังไงบ้างครับ พอจะทำให้เห็นภาพความยั่งยืนของธุรกิจได้ไหมครับ
ถ้าดูจากข้อมูลไตรมาส 1 ปี 2025 ที่ผ่านมา รายได้โตขึ้น 61.9%นะครับ เป็น 3.4 ล้านดอลลาร์ ผลขาดทุนจากการดำเนินงานทั้งแบบ GAAP และ Non-GAAP ลดลง แต่ก็ยังขาดทุนสุทธิอยู่ จุดที่น่าสนใจคือเขามีเงินสดแล้วก็วงเงินสินเชื่อ รวมๆกันแล้วเนี่ยกว่า 200 ล้านดอลลาร์ ซึ่งบริษัทคาดว่าน่าจะเพียงพอไปจนถึงปี 2027 เลย แล้วก็คาดการรายได้ทั้งปี 2025 นี้ ว่าจะโตประมาณ 70-100%ค่ะ ตัวเลขพวกนี้นะคะ ก็มีทั้งสัญญาณบวก แล้วก็มีสิ่งที่ต้องระวังเหมือนกัน สัญญาณบวกก็คือรายได้โตแล้วขาดทุนจากการดำเนินงานลดลง อันนี้ก็อาจจะชี้ว่าเริ่มเห็นประสิทธิภาพจากการขยายธุรกิจ หรือ economy of scale บ้างแล้ว แต่ก็ต้องเข้าใจว่านี่ยังเป็นบริษัทที่อยู่ในช่วงลงทุนหนักเพื่อการเติบโตนะคะ ยังไม่ได้เน้นทำกำไรในระยะสั้น การมีสภาพคล่องที่ดีก็ช่วยลดความกังวลเรื่องที่อาจจะต้องเพิ่มทุนในระยะสั้น ๆ นี้ไปได้พอสมควรเลยค่ะ แต่ว่ามีจุดหนึ่งที่นักลงทุนมือใหม่ต้องทำความเข้าใจให้ดีเลยนะคะ คือเรื่อง valuation หรือการประเมินมูลค่าหุ้น ตอนนี้อัตราส่วนราคาต่อยอดขายหรือ price to sales PS ratio เนี่ยสูงมาก อยู่ที่ประมาณ 31.6 เท่า
โห 31.6 เท่า สูงมากจริง ๆ ครับ
ใช่ค่ะ คือตัวเลขนี้มันบอกว่าตลาดให้มูลค่าบริษัทสูงแค่ไหนเมื่อเทียบกับยอดขายในปัจจุบัน การที่ PS มันสูงขนาดนี้เมื่อเทียบกับคู่แข่งบางราย ก็หมายความว่าตลาดคาดหวังการเติบโตในอนาคตแบบสูงมากๆ ซึ่งมันก็แปลว่า ราคาหุ้นตอนนี้มันได้สะท้อนความคาดหวังนั้นไปมากแล้วค่ะ ถ้าเกิดผลงานออกมาไม่เป็นไปตามที่คาดหวังเนี่ย ก็จะมีความเสี่ยงและความผันผวนของราคาสูงตามไปด้วยค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือคาดหวังสูง ราคาก็ไปรอแล้ว ถ้าทำไม่ได้ตามคาดก็เสี่ยงหน่อย งั้นสรุปภาพรวมก็คือ โอกาสมาจากเทคโนโลยี FMCW ที่โดดเด่น มีพันธมิตรแข็งแกร่ง เข้าไปในตลาดที่หลากหลาย แล้วก็สัญญาณการเงินเริ่มดูดีขึ้น ส่วนความเสี่ยงก็คือยังขาดทุนต่อเนื่องอยู่ มีความท้าทายเรื่องการผลิตให้ทันตามความต้องการ แล้วก็มูลค่าหุ้นที่แพงมาก การแข่งขันก็สูงด้วย แล้วทั้งหมดนี้ถ้าจะสรุปสั้นๆเลยสำหรับนักลงทุนที่กำลังสนใจ Aeva อยู่ ตอนนี้ควรจะมองยังไงดีครับ
ค่ะ Aeva ก็จัดว่าเป็นหุ้นเติบโตสูงหรือ High Growth นะคะ ซึ่งมีศักยภาพที่น่าสนใจมากจากเทคโนโลยีและพันธมิตร แต่ก็ต้องย้ำว่ามาพร้อมกับความเสี่ยงที่สูงมากเช่นกัน เป็น High Risk High Return ได้เลยค่ะ สิ่งที่ต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดเลยก็คือ ความสามารถในการดำเนินงานตามแผนที่วางไว้ การขยายกำลังการผลิตให้ได้จริง แล้วก็การบริหารจัดการเงินสดค่ะ แต่ก็มีประเด็นทิ้งท้ายให้ลองคิดตามกันดูนะคะว่า ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยที่พวกรถยนต์หรือระบบอัตโนมัติต่างๆ มันต้องฉลาดขึ้นปลอดภัยขึ้นมากๆ ข้อมูลเรื่องความเร็วที่แม่นยำมากๆจาก FMCW LiDAR เนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นแค่ข้อได้เปรียบแล้วนะคะ แต่อาจจะกลายเป็นสิ่งจำเป็นพื้นฐานที่กฎระเบียบต่างๆ ต้องการเลยก็ได้ ซึ่งถ้าวันนั้นมาถึงจริง ๆ ผู้นำเทคโนโลยีอย่าง Aeva ก็อาจจะอยู่ในตำแหน่งที่ได้เปรียบเหนือคู่แข่งมากๆ ในระยะยาวเลยค่ะ